สวัสดีเจ้า วันนี้จะทำเมนูต้มส้มอึ่งเผานะเจ้า ต้มใส่ใบมะขามอ่อนเนาะ อันนี้ก็เอาอึ่งไปลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า อันนี้ก็มาล้าง ลอกเอาเมือกเปิ้นออกนะเจ้า วันนี้เฮาบ่ได้ใจ๊เผาเนาะ เพราะอึ่งตั๋วน้อยนะเจ้า ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาคั่วไส้นะเจ้า เอาในส่วนตี้บ่กิ๋นออกไปเนาะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า วัตถุดิบของเฮาก็มียอดมะขามอ่อน ตะไคร้ พริกขี้หนูสวนบุบๆ นะเจ้า แล้วก็อึ่งตี้เฮาคั่วเรียบร้อยแล้ว อ่า ไปดูหน้าเต๋าเลยนะเจ้า วันนี้ย้ายครัวมากะล่างนะเจ้า โต๊ะก็ยังบ่เสร็จดีเตื้อนะเจ้า <laughs> มีอะหยังใจ๊ไปก่อนเลยเจ้า วันนี้จะทำเมนูบนเต๋าอังโลเนาะ ในน้ำฮ้อนแล้วแม่ก็ใส่กะปิลงไป ตามด้วยตะไคร้ ข่าอ่อนนะเจ้า เออ บ่ใจ้ข่าอ่อน ข่าแก่นะเจ้า ใส่ลงไป แล้วก็ส้มบะขามนะเจ้า หรือยอดบะขามอ่อนเนาะ ตั้งทิ้งไว้ก่อนจ๋นรอน้ำเดือดก่อนนะเจ้า ทำอาหารคาวนี่ต้องรอน้ำเดือดเนาะ น้ำเดือดก็ใส่อึ่งลงไปนะเจ้า ใส่ไปทั้งตัวเลย อ่า แล้วก็ต้มทิ้งไว้จ๋นอึ่งสุกนะเจ้า อึ่งสุกง่ายเนาะ ปรุงรสด้วยผงนัวเล็กน้อยนะเจ้า เอาชูรสหน่อยๆ เนาะ ตามด้วย อ่า ซีอิ๊วขาวนะเจ้า แล้วก็ซอสปรุงรสเนาะ เพิ่มความนัวและความหอมของต้มยำเฮานะเจ้า ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะเจ้า อันนี้ก็ต้มรออึ่งสุกอย่างเดียวนะเจ้า แล้วก็มาชิมรสชาติกั๋นเนาะ อันนี้ก็ใก้สุกแล้ว อึ่งสุกง่ายนะเจ้า ใก้สุกแล้วก็เทใบมะกรูด ใบผักชีฝรั่งนะเจ้า แล้วก็พริกขี้หนูตี้เฮาทุบไว้นะเจ้า ลงไปเลยนะเจ้า ก็คือต้มยำทั่วไปนี่แหละเจ้า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ตักใส่ถ้วยใส่ชามมาชิมกั๋นนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นตั๋วนะ ตั๋วน้อยใส่ปากลงไปเลยนะเจ้า อืม มันรสชาติก็ ก็เหมือนต้มกบอะหยังเนี่ยเจ้า ต้มอึ่งอ่างนี่อันก็เพิ่งเคยกิ๋นครั้งแรกนะเจ้า ปกติกิ๋นแต่คั่วแค แซ่บอยู่นะเจ้า รสชาติก็จัดจ้านมากเลย แม่ใส่เครื่องอย่างแน่นเลยนะเจ้า อ่า เพื่อดับคาวเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้นะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออันกับแม่ตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า